สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์จ้ะมื้อนี้กินข้าวแลงอีกคือเก่าเอ้าได้หยังเฒ่าบอกพี่น้องเฮาแหม
We got roast potatoes.
Potato, carrot,
อันอบไก่จ้าอบไก่อบมันฝรั่งอบแครอทให้ฝรั่ง
roast chicken,
อืมได้หยังล่ะ
mango,
ม่วง
Mm.
ส้มผักคือเก่า
pickled
ขนมจีนจ้าผักหลายๆพุ่นน่ะจานบักใหญ่จักตัวข้าวเหนียวอีก
cabbage, Yum.
<laughs> ได้เก่ามาจากพี่น้องกินนำกัน
Yum.
น้องฝนเอ็มกินข้าวหม่ำเด้อล่ะก่อนที่กินสาวบนขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะจ้ะเนาะที่เข้ามาติดตามเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เนาะจ้ะเนาะมาจ้ากินข้าว
Okay.
นะจัด
Right. Yeah, man.
All right. There we go.
สาวบนก็เป็นภูมิแพ้ขึ้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หน้าบวมเบิดมื้อคันบ่สดบ่ใสก็ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะเด้อ
Get into it. So when? Oh, now you got kanom jeen.
ไปกินขนมจีนวันนี้
Well, it looks like it's um.
ขนมจีนลูกชิ้นปลาจ้ะพี่น้องจ๋า
Um.
วันนี้ฝรั่งพ่อใหญ่ฝรั่งเราเฮ็ดกับข้าวสาวบนเฮ็ดบ่ไหวจ้ะพี่น้องแต่ว่าอันเฮ็ดได้ขนมจีนมันก็ง่ายๆเนาะก็เลยเฮ็ดได้
Mm.
แต่ว่าม้วนอื่นให้เราจัดเองเรา
Yeah, sometime tonight. What's going on? <laughs>
อาจสิกินน้ำพริก
I'm back. Do you remember how to use a knife and fork then?
Mm. Mm.
มาเด้อจ้ามาเด้อเบิดสุผู้สุคนกินข้าวจ้ากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า
What's this?
อืมน้องเกลมากินข้าวนำยายเด้อลูกหลา เอฟ ซี ทั้งลำลูกกามากินข้าวนำกันเด้อค่ะ
Hmm.
อืมอืมพี่น้องขนมจีนกับส้มผักคือเข้ากันแท้อืม
Mm. That sounds good actually.
อืมเข้ากันเข้ากัน อืม
Oh, that's good roast potatoes.
พอจ้ะ อืม แขกบ่ได้รับเชิญนี่ก็บ่นอนเด้อจ้ะ พอแต่เฮาได้กินข้าวนี่ไผไวไผไวมาโลดยังแม่นยัง ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่คอมเมนต์เข้ามาบอกเรื่องโทรศัพท์ ภาพบ่ดีเลยจ้า สาวบนเข้าไปเบิ่งแล้วเสียงใช้ได้อยู่ ภาพบ่เป็นท่า แต่ว่ากล้องหลังนี่ <coughs> โทษจ้ะกล้องหลังชัด กล้องหน้าบ่ได้เรื่องจ้ะ
Is that the camera you're talking about?
อืม
Mm. Well, hopefully tonight we've got it right. First it was what good picture, bad sound,
อืม
and then
ยืมโทรศัพท์พ่อใหญ่คือเก่าจ้า
good sound, no bad picture.
Yes.
<clears throat> I think we got it this time.
Oh, no. <laughs>
บ่แล้วยืมโทรศัพท์พ่อตาคือเก่าจ้า
Just.
อืม คงเป็นเป็นดีเนาะ มื้อนี้อยู่บ้านเบิดมื้อพี่น้องน้องนอนเบิ่งพี่น้องเฮาเบิดมื้อลุกบ่ไหว ให้แน่พ่อใหญ่หยุดจ้าเพิ่นดูแลมื้อนี้อันอยู่ผู้เดียวละหนาวเลย
Sticky rice. Good night.
Mm.
พ่อใหญ่ก็บ่แล้วข้าวเหนียวอีกคือเก่าเหรอจ้ากินอาหารฝรั่งเพิ่นก็ได้เพิ่นเริ่ม
Oh,
ติดแล้ว
Everything tonight is so good.
อืม
Alrighty.
how hot's that uh, chili, Alfie?
Medium. Not even that mild actually.
ตัวกันน่ะพอลูก
It's delicious.
Guys, really yummy tonight. Charlene.
Mm-mm-mm.
Why do I move into the new house and then we catch up and we can have a dinner together.
Mm.
Ooh, that's got a, it's got a bit of spice to it. <clears throat>
A little bit.
Ooh,
A little bit of heat.
a bit of a kick.
อืม
I'm gonna try that.
ส้มผักเข้ากันแฮงกับขนมจีนพี่น้องเข้ากันอองซองอืม
Mm.
มาเด้อเจหน่อยมาเด้อเจหน่อยเสี่ยหมูมากินข้าวขนมจีนนำกันจ้าอืม
Oh, that's good, that. Ooh.
Mm. Really like just uh, not, not just seafood, it's just like good all round
Mm.
chili sauce.
Mm.
ใช่เมียเฮ็ดกับข้าวแซ่บคือแม่นี่ใช่ไหมเนาะ
Probably impossible.
<laughs>
Oh, that's good, that chili sauce, actually. Really good.
Nice.
Mm.
Mm. Good chicken.
Oh, that mango's looking good too. Haven't had mango for two months.
I thought it's been weeks.
กินยาหลายจนเจ็บปากเบิดพี่น้องเอ้ยสาวบนจะเป็นโพดช่วงนี้แต่มันอิหยัง
I'm hungry tonight. Wow. So much.
จัดโดดลูก
Mm. That's pretty good, actually.
อืมจ้าไปเลยพี่น้องเอ้ยขนมจีนครับจ้ะเฮ็ดน้ำยาปลาทูจ้ะอันปลาทูในอันในแคนนะจ้ะซื้ออันลูกชิ้นปลามาใส่จ้ะ
Bong.
เออกระป๋อง
Not bad. <laughs>
อันปลากระป๋องพี่น้องโอ้ย
I'm adjusting your tie.
อืม
So I got a.
แม่นแม่เฒ่าแม่กะหลงมันเฒ่าเนาะพี่น้องหลงหน้าหลงหลัง
You're fifty. <laughs>
Or worse. Twenty-five.
Hmm. But not saying it.
แปลกเนาะ
Mm.
Mm-hmm. Mm. Good.
ผู้ใดก็สิเฒ่าซุคนล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
Oh, that was...
I'm old.
Huh.
Not even close to that.
I feel old.
Yeah. <laughs>
<laughs> อืม
Ooh.
จ้องใกล้เหิงเลยเอาอยู่บ่เท้า
Jeez, that's good dinner, that.
พ่อใหญ่กับแนมไก่ตาถืออยู่แค่เราจะกินนะเท้าขอบคุณจ้าอืม
Mm. I have this every time with um kanom jeen there.
What's that?
Pickled cabbage.
Mm.
So good.
ลาพี่น้องไปก่อนจ้ากินถึงหลายโมเพิ่นสิหายเพิ่นสิอยากนำ <laughs> ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะ
ขอบคุณครับ
กดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยจ้า
ขอบคุณครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ Bye.